นี่ครับ <coughs> ทุกข์ของชาวนาครับ ฝนเมื่อคืนครับ เน่าครับ ข้าวเน่าครับ <coughs> นี่ นี่ นี่ครับ โอ้ย โหล เนี่ยนะ เอาละ เอา อันนี้ป้อเล้งจันคิงปลูกข้าวอย่างนี้ ปลูกนาอย่างใดนี่ หลูนี่ หึ ยังปลูกเป๋นหย่อม เป๋นหย่อมยังหื้อก็มี ใค่ไปตางซ้ายก็ไป ใค่ไปตางขวาก็ไป นี่ครับ กว่าจะได้ข้าวมาครับ นี่ โอ้โห <laughs> นี่ เอาละ เกี่ยวไว้ครับ เน่า <coughs> โอ้โห เหมาเต้าใดก็หลูนี่ เหมาเต้าใดก็
2,000
2,000 โอ้ กุ้มก่าว่าวันนี้จะแล้วนี่ เฮ้ย หอบมาเนี่ย <laughs> โอ้ย หัวเราะ โอ้ น้ำขึ้นติ๊กๆ ว้าก็ว่างครับ ว้าไปไหนหรอ สลาก ว้าไปกิ๋นสลากให้ยำรู้อะ